เสือพลังสูง
หล่อดุดัน
ขี่ง่าย
ไม่ผิดหวัง
มันว้าวมาก
Tiger 1200 ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันต่างๆ ที่ถูกโปรแกรมมาแค่คุณสัมผัสทุกอย่างก็จะควบคุมให้คุณแค่คุณบังคับเลี้ยว เช่นกัน ระบบกันสะเทือน semi adaptive เขาจะโปรแกรมให้คุณหมดทั้งสิ้นเลย ตัดสินใจเลยครับ ลองได้เลย Triumph Motorcycle สุดยอด
ส่วนตัวผมอยู่แล้ววันนี้ผมชอบในส่วนของเครื่องยนต์กับในส่วนของคันเร่งไฟฟ้าครับคันเร่งไฟฟ้าออกแบบมาในการให้การตอบสนองที่ค่อนข้างเรียบเนียนขี่แล้วรู้สึกมันควบคุมง่ายไม่หนี
กลุ่มพลังของมันเนี่ยต้องบอกว่ามันเพียงพอและเหลือใช้ในทุกๆเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเนินลงห้วยนะครับหรือเส้นทางในทรายเนี่ยคันเร่งเดียวเนี่ยมันพาผู้ขี่ไปได้แบบเนียนๆเลย
คือตัวผมอะประทับใจตัว 1,200 Rally Pro มากกว่า เพราะว่ามันพลิ้วกว่ามันเล็กมันเพียวแล้วมันขี่สนุก 1,200 Rally Explorer เนี่ยก็คืออยากขี่ให้ไกลกว่านี้ เพราะรู้สึกว่าเวลาขี่บนทางดำเนี่ยรถมันแบบช่วยเราเยอะมากขี่นิ่มสบายชอบ
ปกติรถมอเตอร์ไซค์ touring adventure เนี่ยเราจะได้ feeling ของเครื่องยนต์แบบนุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆมากกว่านะครับแต่ตัว Tiger 1200เนี่ยด้วยความที่เขาใช้เครื่องยนต์ 3 สูบเรียงนะครับทำให้ feeling ของกำลังเขาเนี่ยแทบไม่ต่างจากรถสปอร์ตเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยากได้แบบ feel สปอร์ตเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์
ไปทุกที่ครับ
เชื่องดุจบ
แรงสบายพลิ้วครับ
ครบเครื่องมาก
เพรียวแรงฟิน
มันสูงมากอะแต่ขี่ได้
Triumph คิดมาดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสรีระของการขับขี่ ท่าทางในการขับขี่ แรงบิดกำลัง torque ของตัวรถที่ส่งออกมาให้เนี่ยคือต้องบอกว่ามันลงตัว
ในหมวดหมู่ของออฟโรดเนี่ยสามารถที่จะตอบสนอง torque หนักๆ ในการที่จะเร่งบิดสำหรับขึ้นเนิน หรือว่า engine ในการดึงสำหรับการลงเนินสามารถ control ได้ค่อนข้างง่ายครับผม
การออกแบบ aerodynamic ของให้ลมมัน flow ออกจากตัวผู้ขี่เนี่ยมันก็ทำให้ขี่ได้นานขึ้นได้สบายตัวขึ้น
มันขี่สนุกฮะแล้วก็มันก็ขี่ง่ายอาศัยช่วงเวลาสั้นๆ ก็เราก็สามารถทำความคุ้นชินด้วยความที่รถมีเทคโนโลยีดี แล้วก็ทุกอย่างมันโอเคหมดออกแบบมาแบบเหนือความคาดหมาย ทำให้ผ่านทุกอย่างไปได้แบบสบายใจ เหนือความคาดหมายจริงๆครับ
สิ่งแรกนะที่ทุกคนสัมผัสได้กับ Tiger 1200คือเครื่องยนต์ T-Plane นะครับที่เปลี่ยนมาใหม่ผมบอกเลยว่ารอบต้นจัดจ้านมากนะครับ ส่วนรูปทรงดีไซน์เทคโนโลยีครับ ขอไม่พูดถึงแล้วกันทุกอย่างสุดสุดมากๆ Triumph ใส่มาให้แบบเต็ม max จริงๆครับสำหรับ Tiger 1200ปีนี้ครับ
อัตราเร่งที่นุ่มนวลนะครับ มีกำลังในทุกช่วงเกียร์นะครับ การเข้าโค้งแม้แต่เป็นล้อหน้า 21 ก็สามารถทำได้ดีครับ ถ้ายืนวิสัยทัศน์ในการขี่นะครับ กว้างครับ กระชับทำให้ control รถง่ายนะครับ ช่วงล่างเดิมเนี่ยของตัวรถนะครับที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย เมื่อเป็น set standard พอขับขี่เจอ part อุปสรรคยากๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันเอาอยู่มันไปได้ครับ